สวัสดีครับ รู้ก่อนเที่ยวจะพามาดู สิบ เรื่องควรรู้ก่อนไปสิงคโปร์ หนึ่ง การเดินทางจากไทยไปสิงคโปร์ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ สอง ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะครับ สอง เรื่องเวลา เวลาที่สิงคโปร์จะเร็วกว่าไทยเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเอง สาม ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีหลากหลายเชื้อชาติมาก แต่ภาษาที่ใช้หลักๆ ก็จะมีอยู่ สอง ภาษา นั่นคือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนั่นเองนะครับ สี่ สกุลเงินสิงคโปร์อัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์สิงคโปร์เท่ากับ ยี่สิบหกจุดหก บาทไทยนะครับ ณ วันที่ หก ตุลา สองห้าหกห้า นะครับ ห้า สภาพอากาศสิงคโปร์มีแค่เพียงฤดูร้อนและฤดูฝนนะครับ หก การเดินทางภายในประเทศสิงคโปร์นั้นเรียกได้ว่าสะดวกมากๆ ทางรถไฟ เอ็ม อาร์ ที หรือรถบัสก็สามารถขึ้นได้ไม่ยาก เจ็ด ค่าครองชีพ ถ้าเทียบกับประเทศไทยแล้ว สิงคโปร์ถือว่ามีค่าครองชีพที่สูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เช่นน้ำเปล่าขวดละ หนึ่งถึงสอง ดอลก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทไทย แปด การขึ้นลงบันไดเลื่อนต้องยืนชิดด้านซ้ายนะครับ ส่วนคนที่รีบก็เดินขึ้นลงบันไดทางด้านขวาได้เลยนะครับ เก้า ความสะอาดความปลอดภัยสิงคโปร์ถือว่ามีกฎหมายที่แรงและศักดิ์สิทธิ์มาก สิบ ข้อควรห้ามเด็ดขาดก็คือห้ามทิ้งบุหรี่ ห้ามถุยน้ำลาย ห้ามคายหมากฝรั่งลงพื้นเด็ดขาด ถ้าเจอและโดนจับมีโทษปรับถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์สิงคโปร์เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ สิบ เรื่องควรรู้ก่อนไปสิงคโปร์ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ